ก็สวัสดี FC ของพี่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยเนาะกับการแบบไปสุ่มเว็บใหม่ๆนะครับ ก็พี่ก็สุ่มอยู่เว็บเดิมๆนะครับน้องๆก็อาจจะเบื่อเนาะวันนี้พี่ก็เลยอยู่ในเว็บ ID เทพนะครับน้องๆเป็นเว็บที่พี่ไม่เคยสุ่มมาก่อนเลยเนาะก็วันนี้ก็แบบพี่ก็มาลองให้น้องๆดูก่อนนะครับ ว่ามันจะออกดีหรือเปล่านะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับน้องๆก็พี่ก็ทำการล็อกอินด้วยเฟซของพี่นะครับ ในการสมัครสมาชิกเนาะก็เดี๋ยวไปที่เติมเงินกันเลยดีกว่า ก็นี่เลยนะครับ เข้ามาในหน้าเติมเงินแล้วเนาะก็คลิกไปที่wallet ซองของขวัญนะครับน้องๆดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับน้องๆถ้าใครเติมไม่เป็นนะครับ ที่สำคัญสุดก็คือการคัดลอกลิงก์นะครับน้องๆเพื่อจะมาวางตรงนี้เนาะ ก็วันนี้พี่ก็ไม่ได้มาสุ่มคนเดียวนะครับน้องๆพี่ก็ได้เอาเพื่อนพี่มาด้วยนะครับ ก็เขาก็ทำช่องเหมือนพี่นะครับ ก็ชื่อช่องว่าอะไรนะ เนย
เบบี้ชักครับผม
ช่องดังไหมเนี่ยทำไมดังไม่โปรโมทนะ
เฮ้ยดังดีวะ
เฮ้ยใช่เลย
ผู้ติดตามตั้งยอดวิวตั้ง200ผู้ติดตามตั้ง1,000
<laughs> ว้าวก็ฝากน้องๆไปกดไลค์กด Subscribe ให้มันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้พี่เติมมา300 บาทแล้วก็300ขำๆแล้วกันกับเพื่อน ก็โหเกมเยอะจังวะ เคยสุ่มยังมึงอะไอดีเทพอะ
ยังวะ
กูว่าครั้งแรกเนี่ย
มึงสุ่มไอดีไปเนี่ยวันเนี้ย
เออดิต้องไอดีดิ โอ้ต้องสุดอยู่แล้ว แต่ตังค์จะพอบอกก็ไม่รู้แค่300อะ
เออ เฮ้ยโห
เออ
เหลือเหลือ
เอาอะไรดีวะ ท่าปักธง50%หรอ ไอดีคนรวยว่างั้นอะ ท่าเต้นปืน
นี่
ไอดีเทพ ไอดีเทพสี่อย่างนี่คืออะไรวะ
มึงลองดิ
ก็พี่ก็เข้ามาในหน้าสุ่มเกมที่เลือกได้สี่อย่างแล้วนะครับน้องๆก็ เดี๋ยวพี่จะเลือกหมวก F หนึ่งอย่างแล้วกัน แล้วก็ให้เพื่อนพี่เลือกอีกหนึ่งอย่างนะครับ ว่าจะเอาอะไร เอาอะไรวะมึงอะ
มีอะไรบ้างวะไอ้เหี้ย
ท่าปักธงแล้วก็หัวค้างคาวอ่ะกล้ามทอง ชุดบาวันอะหัวขาวๆหัวจุกขาวอะแล้วก็ skin อะไรวะเนี่ยไททันเหรอ MP40
อะจุกขาวดีกว่าวะจุกขาวอยากได้ปะ
อะไร
เออแม่งสุ่มแล้วไม่ได้กูอะ
ได้ ก็เดี๋ยวลองแบบไม่เพิ่มโอกาสก่อน เดี๋ยวค่อยไปเพิ่ม ลองดูดิเผื่อมันออกเลย เราจะได้ไม่ต้องแบบเสียตังค์เยอะ ไม่เพิ่มโอกาสครั้งละ9เองอะ เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ต้องว่าจะไปต่อ5 ถึง 30เครดิต ได้4เครดิตว่ะ ลองสักคูณ2ไหม คูณ2สัก2ทีป่ะ คูณ2สุ่มครั้งละกี่เครดิตวะ18เครดิตอะ กูก็ว่าถูกอยู่นะ18เครดิตอะ
ไป เออ
เฮ้ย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 
เออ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 
สวยอยู่
ได้เท่าไหร่วะ 68เพชร
68 เพชร เดี๋ยวเพช
พอได้คุ้ม
รกูให้มึงแล้วกัน มา
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโว้ย
จะถึงอยู่แล้ว
เออ มาเดี๋ยวกูกดเพิ่มโอกาสคูณ5เลยแล้วกัน
ไป
คูณ5เท่าไหร่วะเฮีย45เองว่ะ
45 เครดิต
เออ ไป เฮ้ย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 ไปอีกไปอีก
อือหือ
โอ้โหเฮียเอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
แต่ก็ยังดีวะ
เออได้เพชรอยู่68เพชร
มา เอ้ยมันคูณ5อยู่ดีว่ะกดสุ่มได้เลย ขอไอเดียโห เฮ้ยอีกหน่อยนึงไปอีก อะไรวะไอสัตว์เอ้ยมา คูณ5อีกสักทีนึง
ต้องเข้าแล้วรอบเนี้ย เครดิตมึงเหลือเท่าไหร่เนี่ย
งั้นกู เหลือ167เครดิต กูจะเลิกแล้วหมดนี่กูก็เลิกแล้วไม่เติมเพิ่มแล้วไป มันไม่มีแววที่จะไปเลยด้วยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ออกเลยอ่ะมึงดูดิ เฮ้ย เนยมึงไปไหนวะมึงพลาดแล้วเนี่ยมึงไม่ดีดูช็อตเนี่ย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปไหนวะเนี่ยได้ไอดีแล้วแม่งไม่อยู่แต่ฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล มึงได้ยินกูไหมไอ้เหี้ยกูรูด
มึง เนี่ยกูได้มาแล้วมึงอะตอนมึงหลุดไปไอ้สัตว์ดีใจคนเดียวเลยกูอะ
เออไอ้เหี้ยกูรูดมึงได้อะไรมา
เนี่ยได้อะไรวะเนี่ยเอเคมังกรว่ะ
โอ้โหยัดแค่ได้อยู่
เฮ้ยแต่เราเลือกบวก F กับกล้ามทองไปนะเว้ย
เออวะมาโผ
ใช่ป่าวะหรือเราเลือกอะไรไปวะ
ล่เอเคได้ไงวะ
เออ
เอ้ยเรา เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงต้องรอตอนแอดมินอะ มึงลองทักแอดมินก่อน
เออว่ะ เดี๋ยวติดต่อเข้าไป
กูขอนะ
ได้ ไม่ว่าวันนี้กูจะได้อะไรกูจะแจกมึงแล้วกันโอเคป่ะ
เออแล้วกูก็มาแจกช่องกูแล้วกัน
อ้าวมึงไม่เอาไปเล่นเลย
เออแจกน้องๆดีกว่าไอ้เหี้ยกูไอดีเยอะแล้วเกลื่อน
กูก็4-5 ID ในคนเดียวอ่ะกูถึงจะให้มึงเนี่ย
เออแม่งกูก็หล่อยอด sub เพิ่มแม่งแค่ขอ2,000เนี่ย2,200วะรอบนี้ อยากแจกแล้ว
ได้ เดี๋ยวไปดู ID ก่อนว่าของแรเยอะป่ะ
เออ
ก็นี่นะครับน้องๆพี่ก็ได้ติดต่อเพจไปแล้วเนาะว่าพี่ได้ ID นะครับเขาก็ได้ส่งอีเมลกับรหัสมาให้พี่แล้วนะครับก็เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูเนาะว่าข้างในมันมีอะไรแรบ้างนะครับ พี่ก็เข้ามาใน ID หมวก F ที่ได้มาเมื่อกี้แล้วนะครับน้องๆก็มันมีหมวก F จริงๆนะครับดูนี่โอ้โห เฮียแล้วก็ AK อะไรวะเนี่ย เฮ้ยท่าทางนี้ ให้เห็นแวบๆพอ ถ้าน้องๆคนไหนอยากเห็นชุด ใน ID หมวก F นี้หรือว่า skin ปืนอะไรแรๆก็ไปกดติดตามช่องอะไรวะชื่อช่องมึงอะ
ช่องพี่เบบี้ชักครับ พี่ขอ sub แค่2,200 sub
ขอแค่นี้ใช่ปะไม่ได้ขออะไรใช่ปะ
เออ ขอแค่ 2,200 sub อะเออขอแค่เนี้ย
ไอ้เหี้ย ขอแค่ 2,200อ่ะ ตอนนี้ sub อยู่ที่เท่าไหร่
แล้วก็เอาไอดีนี้ไปเลย ตอนนี้1,400แล้ว
1,400ก็อีกนิดเดียว
อ่า
ก็การแจกยังไง ก็คือทักเฟซน้องเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวทักไปเลย เดี๋ยวสุ่มแจกแหละ
ก็อย่างนี้นะครับน้องๆก็ไปติดตามช่องเพื่อนพี่เนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไว้ให้นะ แล้วก็ถ้าถึงเมื่อไหร่ก็แค่แป๊บเดียวอ่ะไม่กี่ร้อย sub เอง ก็จะมาทำการแจก ID หมวก F นะครับน้องๆ
วันเดียวก็น่าจะถึงละมั้ง
วันเดียวน่าจะได้แจกเลย ก็ถ้าน้องๆคนไหนอยากเห็นชุด อยากเห็น skin ปืนหรือว่าอยากเห็นท่าทางอะไรแรๆก็ไปดู เดี๋ยวช่อง Baby Shark เขาจะรีวิวนะครับน้องๆช่องพี่จะไม่ได้รีวิวเนาะก็แค่เข้ามาบอกแค่นี้เนาะ ถ้าใครอยากเห็นก็ไปกดติดตามช่องเพื่อนพี่นะครับ แล้วเขาก็จะรีวิวด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว พี่ไปก่อนนะครับ
เย้
บ๊ายบาย